รถจักรยานยนต์วิบาก ม่วงคำไซเคิลครอสในลำดับต่อไป
วันนี้งานบุญนะเจ้า
ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
วันนี้พักป่าหนึ่งวัน มาช่วยสนามงานบุญที่เชียงดาวนะเจ้า
พร้อมแล้วที่จะเริ่มทำการแข่งขัน โอ้ ขอบพระคุณครับท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเชียงดาวพร้อมแล้วสิบวินาทีครับ ห้าวินาที พร้อมแล้วที่จะทำการแข่งขันนะออกตัว โอ้โห ตอนนี้ห้าเก้ายังตามเดินเลยฮะผมเดินหน่อยนะครับไปเดินก็ไปนะครับห้าเก้า ห้าสิบซีซีขอรายชื่อหน่อยแล้ว
ห้าสิบซีซีครับ
ขอรายชื่อให้ผมหน่อยนะฮะ
กำลังจะเริ่มแล้วครับ ฟุกลิงลม
โอ้โห
ห้าซีซีครับเอา
ไม่เบาเลยหลานเลยยกหน้าโชว์ด้วย ยกหน้าโชว์ด้วยมาดูกันมาดูกัน รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น้องๆนะครับที่อยู่ในสนามนี้ได้ผ่านการฝึกฝน
ฟุกลิงลมครับ
นะครับและได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองมาเป็นอย่างดีนะฮะทักษะในเรื่องของการขับขี่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
แปดสิบห้า
นะครับมาชมดูนะครับหนึ่งหนึ่งสี่นะฮะ
หกร้อยสิบอายุไม่เกินสิบสองปี
น้องภูมิตั้นนะฮะแหม ฟังเสียงหวานเลยนะฮะหนึ่งหนึ่งสี่ตามฮะน้องภูมิตามฮะ น้องภูมิตามไป มาชมฝีไม้ลายมือของนักแข่งรุ่นนี้เห็นไหมฮะนะครับ
รถไม่แรงครับ
เวลาโค้งนี้โยกตัวเองมานั่งตรงหลังนะฮะแล้วก็เหยียดเท้าเอาไฟนี่ถือว่าเป็นทักษะที่สุดยอด ผู้ให้โอ้ ตอนนี้หนึ่งเจ็ดนัด นัดต่อฮิวนะนัดต่อฮิวนี่โอ้โห โน่ โชว์ลีลาได้อย่างดีนะฮะ เต่าก็เบาๆหน่อยตอนนี้เราเข้าเส้นชัยแล้วแต่น้องๆนี่ยังมันอยู่ <laughs> ยังมันอยู่ยังฮะ อันดับที่สามอันดับที่สี่ฮะ นี่นะ โอ้หกสามนะหกสามน้องภูผา แม่ โชว์ฝีไม้ลายมือพอสมควร นะครับ number ศูนย์นะ number ศูนย์ป๋าสิทธิ์นะครับ number หนึ่งน้องฟุกนะ number สามหกหกสี่ไททันนะฮะ ตอนนี้น้องปลอดภัยแล้วนะฮะตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นผู้ชมแล้วนะฮะ นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับในสนามนะครับ ผมเบียดมาแล้ว หนึ่งเจ็ดอ๋อตอนนี้กำลังเบียดกันมาอยู่นะครับหนึ่งหนึ่งสี่น้องพบนั่นไม่ยอม น้องพบไม่ยอม หนึ่งเจ็ดมาแล้วฮะ น้องพบนำเป็นอันดับสองน้องคมขอเป็นอันดับสองฮะอีกหนึ่งรอบสนามครับอีกหนึ่งรอบสนามน้องภูมิว่าไง ตามทันหรือเปล่าฮะตามทันหรือเปล่าฮะ ตามทันหรือเปล่าครับแหมน้องฟุกความเก๋าความเก๋ายังมีอยู่แหม อย่างนี้สบายเลยอยู่แล้วนะฮะดูลีลาการขับขี่ไม่พลาดพลั้งอย่างแน่นอน
ลงไปครับ
แหมต้องขอชื่นชมขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับน้องๆรุ่นหลังของเราหน่อย
สอง สองครับ
แหม พร้อมแล้วที่จะเริ่มทำการแข่งขันรุ่นนี้เป็นรุ่น lady สามรอบสนามไปแล้ว โอ้ยแม่นำเบอร์เก้า number เก้าน้องปุ๊ก หนึ่งหนึ่งหนึ่งป้าแอม นำไปป้าพยาโอ้ยป้าแอมไม่อยากให้ป้าแอมนำนะตอนนี้ผมยังไม่เห็น number นะครับสีเขียวนำมาเลยโอ้โหแหมเดี๋ยวดูก่อนฮะไต่มาแล้วไต่มาแล้ว number หนึ่งนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ป้าแอมเปลี่ยนด้านใน number หนึ่งเปิดเลยป้าแอมแม่เปลี่ยนมาเป็นอันหนึ่งหนึ่งสองสามแหมดูด้านหลังไม่ได้นะฮะต้องดู number รถนะฮะ ต้องดู number รถฮะโอ้ยป้าแอมตามมาเป็นอันดับสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งป้าแอมป๋าคนปันช็อปมาเป็นอันดับที่สองพยายามจะเบียดกันอยู่นะครับ รอบแรกอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ number หนึ่ง number สองแบบยาวไปแล้วฮะสองหนึ่งหนึ่งสองยาวมาแล้วแต่ number หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งน้องปูนะครับน้องปู น้องปูนำมาเป็นอันดับหนึ่งฮะป้าแอมมาเป็นอันดับสอง อ๋อน้องปูตัดสินใจตัดสินใจเอาวงนอกฮะป้าแอมว่าไงนอกเหมือนกันสองเจ็ดสองเจ็ดจ้าจ๋าจ้าจ๋าร่วมด้วยโอ้โห บอกแล้วหมดบอกแล้วรถมันไม่ยอมไปโอ้โหหนึ่งหกหนึ่งน้องปูยังเป็นผู้นำอยู่นะครับน้องปูเป็นผู้นำไปมาไงไปมาไงสองสามสองเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งโอ้โหสองเจ็ดจ้าจ๋าจ้าจ๋าคล้องมาแล้วจ้าจ๋าไล่ตามแล้วจ้าจ๋าไล่ตามน้องปูแล้วปูจ๋าว่าไงอย่าล้มนะปูจ๋าปูจ๋าออกนอกหน่อยปูจ๋าปูเนี่ยแม่ยังประคองได้อยู่ไปเปลี่ยนด้านในสองเจ็ดเปิดยาวโอ้ยสองเจ็ดจ้าจ๋าไม่ยอมฮะโอ้ยจ้าจ๋าไม่ยอมมาดูฮะมาดูอีกหนึ่งรอบสนามอีกหนึ่งรอบสนามปูจ๋ากับจ้าจ๋าหน่อยแล้วปูจ๋าปูจ๋าเล่นหน่อยแล้วปูจ๋าสองเจ็ดมาดูนะมาดูเข้าข้างในแหมป้าแอมเข้าด้านในสามครั้งแล้วนะฮะยังทำไม่ได้นะครับยังแซงหมายเลขสองไม่ได้จ้าจ๋าคัดเร่งแรงได้เลยนิดนิดนึงนะฮะมาแล้วแหมปูยังประคองได้ดีนะครับแหมอันดับยังเป็นอันดับหนึ่งเหมือนเดิมนะครับครับอันดับหนึ่งนะครับปูจ๋าหนึ่งหกหนึ่งอันดับที่สองสองเจ็ดฮะจ้าจ๋าฮะอันดับที่สามป้าแอมหนึ่งหนึ่งหนึ่งอีกหนึ่งรอบสนามอะไรก็เกิดขึ้นได้ผมปากลูกบกสะบัดขึ้นมาแล้วปูจ๋า number หนึ่งนะฮะจ้าจ๋าสองเจ็ดอันดับที่สองนะครับป้าแอมนะครับอ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งอันดับที่สามนะครับห้าคันห้ารอบสนามอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับรุ่นนี้ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาพร้อมแล้วโอ้โหชัดเจนนะเบอร์หนึ่งไปแล้วโอ้โหรุ่นนี้ไม่ธรรมดาดูฮะ number หนึ่งฮะชัดเจนชัดเจนชัดเจนมาก่อนแล้วโดดเดินมาแล้วโอ้แปดเก้าเก้าแปดน้องมาฮะพี่หวานหกเก้าแปดเก้าโปรชัยประการนะครับต้อมชัยประการนัมเบอร์สามสองฮะตอนนี้ชัดเจนเบอร์หนึ่งยังเป็นผู้นำอยู่นะฮะหนึ่งรอบสนามห้ารอบสนามอะไรก็เกิดขึ้นได้ตอนนี้มาดูฮะเก้าแปดเก้าโปรชัยประการโปรชัยประการเข้าในนะโปรชัยประการเข้าในโปรชัยประการเข้าในฮะอันดับสี่สามสองต้อมชัยประการเป็นอันดับสี่อันดับที่ห้ายังไม่เห็นอันดับที่หนึ่งฮะชัดเจนฮะหมาโค้งต้นชอบฮะออกนอกฮะออกนอกฮะตกออกนอกโบราณแปดเก้าเก้าแปดสามสองแหมโอ้ฮะอ่าโอ้ล้างตานะฮะชัดเจน number หนึ่งยังเป็นผู้นำอยู่นะฮะแปดเก้าเข้าวงในไม่ทันไม่ทันนะ แต่งตัวช้าไปหน่อย ครับเข้าวงในแต่งตัวต้องเร็วหน่อย โอ้ชัดเจนชัดเจนนำอยู่นะครับ เอาแปดเก้าได้แล้ว เก้าโมชัยประการแปดเก้าเสียบชัดเจนเบอร์หนึ่งนั่นนะครับเอาต้องปล่อยให้ โอ้ว่าไงให้ ชัดเจนเปิดยาวชัดเจนเปิดยาวโอ้โห โอ้ยโผล่เสียงมาเป็นระดับหนึ่งแล้วโอ้ชัยประการยุ่งแล้วฮะชัดเจนว่าไงชัดเจนขอคืนขอคืนไม่ได้แล้วผู้การนะตรงนี้มันลื่นมาหน่อยชัดเจนเปิดเปิดเปิดแหมโผล่หนีโผล่หนีนะฮะออกนอกเข้าในชัดเจนเข้าในเปิดก่อนชัดเจนโอ้โห ชัดเจนของคืนนำมาแล้วโผล่ไม่ยอมฮะแปดเก้าไม่ยอมแปดเก้าไม่ยอมบังลายกันแล้วนะฮะมาดูทักษะในการบังลายของชัดเจนบังลายแล้วเปิดแล้วโอ้โห ชัดเจนไม่ยอมฮะบังลายกันมาอยู่ฮะแปดเก้าแปดเก้าตัดสินใจออกด้านนอกเปิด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 มาโอ้โห ดูฮะดูนัมเบอร์หนึ่งชัดเจนนัมเบอร์แปดเก้าโกชัยประการเก้าแปดน้องตามมาแล้วนะครับเบอร์หนึ่งแปดเก้าเก้าแปดโอ้ยเปิดมาแล้วโอ้โห มาดูมาดูเดียวนะครับ นั่งบนถังแล้วนั่งบนถังแล้วเข้าด้านในแน่นอนนะเข้าด้านในแน่นอนแปดเก้าออกด้านนอกเปิดช้าอีกแล้วชัดเจนเปิดหนี เข้าดีฮะแต่งตัวฮะนั่งบนถังนั่งบนถังเท้าเหยียดตรงเท้าเหยียดตรงไปอีกแล้วนัมเบอร์หนึ่งนัมเบอร์หนึ่งเสียดยาวแปดเก้าฮุกวงในฮุกวงในช้าอีกแล้วโอ้โห มาแล้วฮะชัดเจนยังเป็นอันดับหนึ่งอีกสองรอบอะไรก็เห็นขึ้นได้ไปแล้วแปดเก้าแปดเก้ามาโอ้ไม่ยอมฮะเก้าแปดครับ โอ้โห เสียงน้องแล้วเสียงลมหายใจไม่ออก แล้วชัดเจนตามนะชัดเจนจากอันดับหนึ่งตามมาเป็นอันดับสอง อ่าตอนนี้ เอาละสุดบอกสุดบอกสุดบอกแล้วโอ้โห มาดูเก้าแปด น้องพยายามเล่นเก้าแปด ชัดเจนขึ้นแล้วชัดเจนขึ้นแล้วว่าไงฮะจิตอย่าตกจิตอย่าตกแม่ โดนเปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนแล้วหายใจไม่คล่องคอแล้วเข้าในเข้าในเปิดก่อนเปิดก่อนได้เปรียบเก้าแปดน้องเลงแล้วน้องเลงแล้วอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งไว้แล้วแล้วอันดับหนึ่งไว้แล้วแล้ว ไม่แน่นะอันดับหนึ่งจบนะฮะอันดับหนึ่งท่านร้องนะจบนะชีวิตเปลี่ยนนะครับอันดับหนึ่งชัดเจนตามมาเป็นอันดับสองรองอันดับสามเก้าแปด ผมไปหน่อยหนึ่งรอบสนามหนึ่งรอบสนามเอามาแล้วเปิดเปิดยาวแล้วเปิดชัดเจนเข้าในโอ้โห แหมเขาเก่าเหลือเกิ เราสามารถนะฮะดัดแปลงนะฮะทักษะในการขับขี่บางรายได้นะครับถือว่าไม่ผิดกฎกติกานะฮะถือว่าในสนามอะไรก็เกิดขึ้นได้ชัดเจนตัดสินใจเข้าในเก้าแปดออกนอกเปิดช้าไปหน่อยเก้าแปดน้องโอ้โห ไอ้น้องอีน้องอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโผกปากลูกโบกแล้วโบกแล้วโบกแล้วว่าไงเข้าในเข้าในเปิดก่อนเปิดก่อนเปิดเปิดไม่ทันแล้ว ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อย ปรบมือดังๆหน่อยครับแม่ สร้างความสนุกสนานให้เราสนุกกันใหญ่ สี่สิบอัพนะครับชัดเจนเข้ากลับมาแล้วครับ number หนึ่งไข่เก้าเก้าโผพร้าวห้าสามมาดห้าหกพริกหวานหกเก้าโอชัยประการแปดเก้าพร้อมแล้วออกตัว โอ้โห แปดเก้าทำงานเลยครับโอชัยประการ โอเท้า เอา
มาเสียวด้วยมัน
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับตอนนี้มาดูเลยครับชัดเจนกลับมาแล้วนะ number หนึ่ง number หนึ่งฮะโอ้ เมื่อกี้นะครับบอกว่า ใครฮะชัดเจนไทยไทยแทนด้วยนะ เอกออโต้สวิตด้วยฮะ ออโต้สวิตนะครับขับขี่ในนามของชัดเจน number หนึ่งนะครับ ตอนนี้เอกออโต้สวิตนะครับ ยังเป็นอันดับที่หนึ่งอยู่โอ้ยล้มแล้วระวังนิดหนึ่งนะฮะโอ้โห นี่ หกชีวิตด้วยกันนะครับในสนามแห่งนี้ นะครับห้ารอบสนามอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ เอาจะทำได้หรือเปล่านะ ตอนนี้โขพร้าวนะครับจากอันดับสามที่ขึ้นอันดับสองได้หรือเปล่าฝีไม้ลายมือไม่เบาเลยทีเดียวนะฮะโขพร้าวนะฮะ ทางยาวฮะออกนอกออกนอกเหมือนกันครับทางยาวได้ใจแล้วนะครับเปิดแล้วเปิดแล้วโอ้โหแปดเก้าโปไม่ยอม โอ้โหโขพร้าวตีวงกว้างเลยน้องเอ้ย เอกออโต้สวิต number หนึ่ง number หนึ่งอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวล้มจบชีวิตเปลี่ยนฮะเข้าในออกนอกเหมือนกันฮะโอ้โห ล้อต่อล้อนะครับโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายล้มจบชีวิตเปลี่ยนล้มจบชีวิตเปลี่ยน ล้มจบชีวิตเปลี่ยนโอ้โหคงลำบากเลยนะครับตอนนี้ โอ้ยออกเข้าในให้แปดเก้าโก้ไม่ยอม แหมเฉียด นิดเดียวเอง